การที่ เราจะส่งเสริมให้มีการ มาเที่ยวเมืองสามมงกุฎนั้นผมขอเรียนว่าตอนนี้ถนนมีความพร้อมแล้วผมอยากจะเรียกถนนนี้ว่าถนนสายท่องเที่ยวยูเนสโกหรือยูเนสโกรูท ผมจึงขอฝากให้รัฐบาลได้พิจารณาจัดสรรงบประมาณมาพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับนักท่องเที่ยวนี้ด้วยครับ ท่านประธานครับสำหรับนโยบายของรัฐบาลที่ลงทุนในการโครงการก่อสร้างพื้นฐานด้านคมนาคม ขนส่งและโลจิสติกส์ทั้งทางถนนทางน้ำทางรางทางอากาศ เพื่อเปิดประตูค้าขายและเปิดโอกาสของประเทศนั้น ผมเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งและอยากจะฝากให้รัฐบาลได้พิจารณาสร้างถนนมอเตอร์เวย์ทั่วทิศทั่วไทยในเส้นทางหลักที่สำคัญของประเทศเช่น ภาคเหนือสายวังอินเชียงราย ภาคใต้สายนครปฐมเพชรบุรีสงไหโกลกภาคตะวันออกเฉียงเหนือสายนครราชสีมาหนองคาย ซึ่งมีระยะทางประมาณ สองพัน กิโลเมตร โดยที่รัฐบาลอาจจะลงทุนเองหรืออาจจะร่วมทุนกับเอกชนในลักษณะ พี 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 ก็ได้ และประการสุดท้ายนี่ครับอยากจะฝากให้รัฐบาลได้เร่งรัดดำเนินการก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์สายบางปะอินโคราชซึ่งประชาชนเข้ามารอคอยมาช้านานให้แล้วเสร็จเปิดใช้งานได้ภายในปีนี้เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้แก่พี่น้องประชาชนชาวโคราชและชาวอีสานต่อไปด้วยครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับต่อไป